มาเล่นกับผมในช่องต้นน้ำไซเลนเฮดทีวีอยู่กับผมช่องต้นน้ำไซเลนเฮดทีวี วันนี้อยากให้ทุกคนคนดูเลือกว่าจะเอาอันไหนดี นึกว่าอะไรเนี่ย คือเสียงเนี่ยมันจะเอาแบบไหนดี เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงแบบปกติก่อนละกัน
Soundwave superior. Autobots inferior.
โอเค มันมีอยู่หลายเสียง แต่เสียงที่ผมคิดว่ามันดูดีที่สุดก็สะท้อนนี่แหละ ลองฟัง
Soundwave superior. Autobots inferior.
แล้วก็แบบนี้
Soundwave superior. Autobots inferior.
จะให้ทุกคนเลือกว่าจะเอาแบบเสียงสะท้อนหรือว่า Spring Verb ดีให้คอมเมนต์มาเลยนะฮะ ผมจะได้ อันนี้ถูกด้วยว่าจะเลือกอันไหนให้คนดู คือแม่งคลิปแปะ7วิอะไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร ช่างมันอยากโพสเฉยๆ โอเคสำหรับวันนี้ขอแค่นี้แหละ เลือกให้ด้วยนะจะเอาแบบไหนถ้าเกิดคุณพิมพ์หนึ่งก็ แบบเลยก่อน ถ้าเกิด อยากให้ถ้าเกิดสมมติคนดูพิมพ์หนึ่งก็คือเสียงสะท้อน ถ้าเกิดคนดู พิมพ์เลขสองก็ reverb ก็ให้คอมเมนต์มาเลยนะว่าจะเขียนจะพิมพ์จะคอมเมนต์ว่าเลขหนึ่งหรือเลขสองเลขหนึ่งก็คือเสียงสะท้อน
Soundwave superior. Autobots inferior.
กับแบบที่สองก็คือ Spring Reverb
Soundwave superior. Autobots inferior.
ให้ทุกคนเลือกนะฮะ โอเคแค่นี้แหละ